สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับแอป f o o l Day Browser นะฮะแอปนี้เลยนะครับจะเป็นเบราว์เซอร์ที่ไม่มีโฆษณานะฮะแล้วก็มี ads box ด้วยนะฮะเป็นระบบ ads box นะฮะไม่ไม่ให้โฆษณาเด้งฮะ pop up box ด้วยนะฮะอ่าเวลาเราทำเว็บเคมเนี่ยมันจะไม่เด้งนะฮะเออดีเลยเราก็จะไม่รำคาญจากการเคมเหรียญที่ต่อไปนะฮะแล้วก็เว็บเนี้ยสามารถได้เหรียญได้ด้วยนะฮะอ่าเข้าไปที่คอยออฟเฟอร์นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับอ่าเราเปิดหน้าล็อกสกรีนแล้วก็เชื่อมเฟซเราก็สามารถดูโฆษณาได้ทุกที่สี่ชั่วโมงนะตอนนี้จะได้หนึ่งร้อยแล้วก็ตรงโปรโมโค้ดเนี่ยจะใส่โค้ดได้นะฮะตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่โค้ดใครเลยนะฮะก็สามารถคอมเมนต์โค้ดเอาไว้ได้นะฮะอ่าแล้วก็มีแชร์ทวิตนะฮะแล้วก็เชิญเพื่อนรู้สึกเหมือนจะได้สองพันร้อจากการเชิญเพื่อนนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะยังไม่ได้ลองเชิญเนาะอ่าแล้วก็ a r r o location you did offer นะอ่าอนุญาตนะปึ๊บอ่าได้แล้วนะฮะเปิด gps นะต้องไปปิดไหมนะอ่าโอเคแล้วเราก็ปิดนะฮะแล้วก็ต้าเป็นอ่าเป็น browser เริ่มต้นนะ default browser นะฮะ share ลงทวีตอ่าแล้วก็มีตัวนี้ get extra coin นะ morphine อ่าปึ๊บอนุญาตนะ่มาเข้าถึงรายชื่อติดต่อของเรานะฮะใช่ไหมเอยทำไงอ๋อเหมือนจะไม่ใช่นะอันนี้ผมไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็เข้าไปในส่วนของการถอนกันดีกว่านะรีดด h อมนะฮะอ่ามันจะมี ก็จะมีให้แบบเอ่อ uh, planet t s a v e แ n i m a l ลอะไรพวกนี้นะก็ถือว่าช่วยโลดนะทำบุญหน้านะมีบริจาคนู่นนี่นั่นเยอะแนะมีกิฟต์การ์ดซอนนะฮะแล้วก็มาในสอนของที่เราโฟกัสกันดีกว่าเราจะมาเอาเหรียญคริปโตกันนะฮะเหรียญบิ t คอยน์ h ชสนะครับอ่าหนึ่งแสนต้มได้สิบดอลลาร์นะตอนนี้ผมเพิ่งโหลดมานะได้สองพันสี่ร้อยต้มแล้วนะโะหัดได้ไวมากเลยนะฮะ ได้แป๊บเดียวก็น่าจะได้ถอนอยู่แล้วมั้งครับสักเดือนหนึ่งนะฮะคิดว่านะอ่าเปิดล็อกสกีนนะฮะโอเคเนาะก็จะได้หนึ่งรหนึ่งยต่อวันนะหนึ่งร้อยแต้ถ้าเราเปิดหน้าล็อกสกีนนะฮะซิงค์โยโฟนบุ๊กอ่านี้ผมทำไม่ได้นะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ แล้วก็อินไวเฟก็ยังไม่ได้รอนะส่วนโปรโมโค้ดเนี่ยให้อา่าให้ท่านผู้ชมเมนไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้เนาะถือว่าแรกกันใส่นะครับนะอ่าในส่วนของคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะฮะอย่าลืมวางโปรโมโค้ดเอาไว้นะเดี๋ยวผมจะใส่ให้เนาะสลับใครที่ลงไว้ก่อนนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดผมด้วยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ใต้คลิปนะพร้อมกับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับอ่าสวัสดีครับ